ครับมาถึงข้อ8นะครับของแบบฝึกหัด 1.4 เขาบอกว่ากำหนดจุด A เป็นจุด A1 A2 จุด B เป็นจุด B1 B2 C เป็น C1 C2 เป็น3จุดบนระนาบ x y ที่ไม่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน จงแสดงว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของอันนี้ ก็คือใส่ absolute อีกทีหลังจากหาเดตออกมาได้แล้ว ถูกไหม ทำให้มันเป็นบวกนั่นเอง พื้นที่เท่ากับอันนี้ พิสูจน์ยังไง พิสูจน์ยังไงดี พิสูจน์ยังไงเอ่ย ก็ เราอาจจะเคยรู้มาก่อนปะ ตอน ว่าแบบสมมติถ้าเกิดเรามีจุด3จุดนะ หรือกี่จุดก็แล้วแต่เนี่ย สมมุติมีจุด8จุดบนระนาบเรารู้จุดพิกัดของจุดทุกจุดเลยเราเอามาเขียนเรียงกัน ถูกไหม แล้วจากนั้นก็หาเดตชึบชึบชึบคูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวกคูณกัน1/2เราจะได้ว่ามันคือพื้นที่ถูกต้องปะ เคยไหมเอ่ยตอนเด็กๆเช่นสมมุติ เขาบอกว่ามีพิกัด เรารู้จุดนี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 ้ สมมุตินี้เป็น1 1 1อ่ะ2 2อ่ะ อันนี้ x ต้องเป็นลบเนาะลบ1 2อ่ะ ลบ1 5แล้วกันอ่ะแล้วก็เป็นลบ2ลบ2 2สมมุตินะพิกัด4จุดเราเป็นงี้ เวลาเราทำถูกปะเราเคยได้ยินไหมว่าแบบสมมุติให้เราเอามาเขียนเรียง เราเริ่มที่จุดนี้เราก็วนให้มันไปในทางเดียวกัน แล้วก็เขียนให้มันกลับไปในที่จุดเดิม ถูกปะเหมือนกับชึบเราวนกลับมาที่จุดเดิมอีกรอบหนึ่งจากนั้นคูณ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  คูณขึ้นเป็นลบคูณลงเป็นบวก แล้วก็คูณด้วย1/2อีกทีจากนั้นใส่ absolute จะเท่ากับพื้นที่ถูกปะ ตอนเด็กๆเคยได้ยินไหมเอ่ย นะก็ใช้วิธีนี้หาพื้นที่ได้ถูกไหมแสดงว่าเราน่าจะรู้แน่ๆแล้วเนี่ยว่าเนี้ยเป็นจริง ถูกปะเป็นจริงแน่ๆ แต่เราจะแสดงได้ยังไงว่าเนี้ยมันคือรูปของพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC ให้เวลาคิด คิด แป๊บหนึ่งว่าเราจะพิสูจน์ยังไง พิสูจน์ยังไงว่านี้เป็นจริง ให้เวลาคิดเพิ่มอีก1นาทีนะครับสำหรับข้อนี้ ทำยังไงเอ่ย เฉลยกัน ก็นั่นแหละ เราก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนถูกปะเราก็เริ่มจากไอ้ตรงที่เขาให้มาแล้วกัน1/2ของ a 1 a 2 b 1 b 2 c 1 c 2 1 1 1หาออกมา ได้เป็น1/2คูณกับ หาไง เขียนเพิ่มอีก2หลักถูกป่ะเป็น a 1 b 1 c 1 a 2 b 2 c 2จากนั้นคูณขึ้นคูณขึ้นคูณขึ้นคูณลงคูณลงคูณลงขึ้นเป็นบวกลงลงเป็นลบ ก็จะได้เป็น ข้างในคือใส่ absolute ไปก่อนนะ เป็น a b ถูกป่ะ a b a 1 b 2เป็นบวก บวกกับ a 2 c 1บวกกับ b 1 c 2ลบด้วย c 1 b 2ลบ a 1 c 2ลบ a 2 b 1มี absolute อีกทีหนึ่ง เท่ากับเท่านี้แล้วไงต่อ ไงต่อเอ่ย ได้ไหมเอ่ย ทำไงต่อครับ ลองจัดรูปได้ไหม จัดรูปได้ไหม a 1ลบ c 1 a 1ลบ c 1จัดไม่ได้ จะพิสูจน์ไงดี มันคือการหาพื้นที่ด้วย เมทริกซ์ถูกปะ หาพื้นที่ด้วยเมทริกซ์ มัน ทำไงดี ทำไม่ได้ พิสูจน์ยังไง อ่ะเรามาคิดก่อนว่า ถ้าเกิดเรารู้จุด3จุดเนี่ย รู้จุด3จุด แล้วเราไม่ใช้เดทคิด เราไม่ใช้แบบนี้ที่เขาให้มาคิดพื้นที่ เราจะหาพื้นที่ได้ยังไง อ่ะสมมติมันเป็นรูปนี้อ่ะ สมมติสามเหลี่ยมนี้ A1 A2 B1 B2 แล้วก็ C1 C2 สมมติเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ รู้จุด3จุด เราหาพื้นที่มันยังไง หาพื้นที่ยังไงเอ่ย อ่ะเราลองมั่วๆดู ลองลากเพิ่ม ลากเพิ่มตรงนี้ ลากเพิ่มได้อะไรต่อ เราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกป่ะ อาจจะไม่จัตุรัสก็ได้สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นแหละกว้างคูณยาวแล้วก็ลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมอันเล็กๆออกไป3รูปถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ลองคิดดู ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ สูงขึ้นไป A 2ถูกป่ะ ต่ำลงมา C 2ก็ยาวเป็น A 2บวก C 2ฝั่งนี้เป็นอะไร ไปทางนี้ B1 ถูกป่ะ แต่ B1 เรา ไปทางนี้ B1 ไปทางนี้ A1 ก็เป็น B1 บวก A1 ก็ได้ แล้วพื้นที่ สามเหลี่ยมเล็กๆแต่ละอัน ได้เท่าไหร่ อ่ะอันนี้เป็นเท่าไหร่ สูงเป็น b2 บวก c2 ถูกปะ แล้วฐานเท่าไหร่ ฐานเป็น b1 ลบ c1 ก็เป็น1ส่วน2คูณกับ b2 บวก c2 คูณอยู่กับ b1 ลบ c1 พื้นที่นี้ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณกับสูงคือฝั่งนี้ ถูกป่ะฝั่งนี้ก็คือ b1 บวก a1 คูณอยู่กับ ฐานก็คือ a1 เอ้ย a2 ลบ b2 พื้นที่นี้เป็น1ส่วน2คูณกับ ฐานคือ มาทางนี้ a1 ไปทางนี้ c1 a1 บวก c1 คูณอยู่กับ สูงขึ้นไป a2 ต่ำลงมา a2 a ถูกไหมเอ่ย เราจะได้ว่าเมื่อเราเอาอันนี้คูณอันนี้ถูกไหมกว้างคูณยาวแล้วลบออกจากทั้งหมดเนี้ย มันจะได้เป็น เท่านี้พอดีเลยก็คือเท่านี้จะตัดกันเหลือเท่านี้พอดี เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็พิสูจน์เสร็จแล้ว พิสูจน์โดยการ เราลองกำหนดจุดมา แล้วก็ลากสี่เหลี่ยมอันใหญ่ ล้อมรอบถูกปะ แล้วเราก็ จะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยมข้างในเนี่ย ก็จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ทั้งหมดแล้วลบออกไปทีละจุดทีละจุดทีละจุด เท่านั้นเอง ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อนี้นะครับ เอาเป็นว่า ข้อนี้เนี่ย มันเป็นจริงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาไปใช้ได้เลย ก็คือรู้จุดก็เขียนเรียงกันเขียนเรียงกันแล้วก็หาเดต คูณ1ส่วน2ใส่ absolute จบได้พื้นที่ ของอันนี้มากกว่า3จุดก็ได้นะครับเป็น4จุด5จุด6จุด ได้หมด ครับผมก็เสร็จแล้วนะครับ